สวัสดีค่ะวันนี้เรามาทำแกงเขียวหวานกันนะคะทุกคน
สวัสดีค่ะ
แล้ววันนี้หนูก็จะเป็นเชฟที่สวยที่สุดในโลกอะ
ส่วนหนูก็จะเป็นนักร้องเสียงเพราะที่สุดในโลกอะ
เรามาดูวัตถุดิบกันเลยนะทุกคน
พยายามจะทำวิธีต่างๆให้เธอนั้นรักฉัน
ก็จะมีพริกแกงเขียวหวาน มะเขือ แล้วก็เลือด แล้วก็ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็พริกนะคะแล้วก็มะพร้าวอ่อนแล้วก็อันนี้คือผักที่เราจะกินกับพวกแกงเขียวหวานก็จะมีกระเฉดกระหล่ำแล้วก็
พยายามทุกวันมอบให้ทุกอย่างที่เธอต้องการ เมื่อนั้นบนสะพานที่มีปลายทางเครื่องใจ ของเธอ
กระถิน
ที่ขายไม่ได้เลยทุกคนหัวใจหลักของแกงเขียวหวานก็จะมีเท้าไก่แล้วก็ไก่นะทุกคน
แต่ทำไม มองดูเส้นทางนั้นยาวออกไป อยากรู้ว่าฉันต้องทำตัว
อันนี้เราไปต้มมาแล้วนะ หนูก็จะมาใช้น้ำมันอันนี้นะทุกคนแม่ลดน้ำหนักอยู่ขอกินไม่ได้
ยังไม่คิดยังแพ้ฉันเพียงแต่
บอกว่าจะลดตั้งแต่สองปีที่แล้วแล้วยังไม่ลดเลย
อ่อนล้าเท่านั้น แต่ในใจฉันยังคงไม่เคย
ใส่แกงเขียวหวานนะทุกคน
คงจะดีไม่น้อยถ้าเธอบอกให้ฉันได้
ผัดให้มันหอมนะคะทุกคน ได้ความในใจของเธอ
คนละเพลงนะ
เหตุผล ต่างซ่อนไว้ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน คงจะดีมันผัดพริก
อยากรู้ฉันต้องทำตัวอย่างไร
<coughs> พริกแกง <coughs> หอมๆแล้วก็ ใส่กะทิไป <coughs> นะทุกคน แล้วเราก็จะใส่กะทิให้หมดกล่องเลยนะทุกคน คนให้มันหอมๆแล้วค่อยใส่เครื่องลงไปนะทุกคน
มีความหมา ย
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็พริกนะทุกคน แล้วมาคนคนเลคนเลให้ มันเดือดอ้อลืมเปิดกระทะ <laughs> ขอโทษนะทุกคน ขอโทษนะทุกคน ระหว่างรอน้ำแกงเข้าที่เราขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักนะทุกคน เอ็มไว้ครีมทาผิวขาวนะทุกคนกลิ่นหอมมาก
อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะ รัก แถมไม่เหนียวเหนอะหนะแพ็กเกจสวยจึ้งน่ารักมากจะ
สั่งซื้อได้ที่นี่เลยค่ะพี่ๆเคี่ยวให้มันหอมได้ที่แล้วนะทุกคนให้ใส่ไก่ลงไปด้วย
ได้โปรด
เอาไปเคี่ยวให้มันหอมตามสูตร ใส่ลงไปเลยจ้า แต่หอมทั่วบ้านเลยฟุ้งบ้านเลย คนๆให้มันเข้ากันนะคะทุกคน
ใบไม้หล่นเมื่อลมพัดผ่าน
หอมมาก
เป็นทุกทุกสิ่งทุกความหมุนเวียนไม่เที่ยงแท้
คนไปเรื่อยๆ ใบไม้โอ้ยไม่ใช่ ทำทุกอย่างให้ดีที่สุด เพียงเพื่อฉุดเธอไปไม่ได้
ที่สุดก็คงต้องหยุดไม่
เติมน้ำเข้าไปหน่อยให้มันน้ำขลุกขลิกนะทุกคน
ลงไม่เปลี่ยนที่
ไม่ต้องเยอะมาก อีกนิดนึงแล้วกัน โอเค
ไม่มี
เราจะมาใส่ท็อปปิ้งกันก่อนเลยใส่มะพร้าวลงไป
แล้วไกลเท่านี้ ขอบใจ
แล้วก็
นะที่เคยมีกัน
มะเขือ เลือดเราจะใส่ไว้อันหลังๆนะทุกคน
แต่เมื่อถึงเวลายอมรับความจริง
เพราะถ้าใส่ไปตอนนี้เดี๋ยวมันจะเละนะทุกคน
เรามาไกลเท่านี้ก็เกินที
นี่ เราจะใส่อันที่มันสุกยากๆลง่ไปก่อนนะคะ
ฝันท้ายก็ต้องจากกัน
อุ้ย
เท่านั้นเอ
หอมมาก
ง
ระหว่างที่รอแกงเดือดเราก็จะมาปรุงเลยพี่ๆ กะกะเอานะทุกคน
ชีวิตหนึ่งกำลังเริ่มใหม่
ใส่ลงไป แกงเขียวหวานต้องมีความหวานต้องออกหวานนิดนึงนะคะพี่ๆ
มันว่างเปล่า ความรู้สึกฉันทรมานอยู่
ใส่ลงไป แค่นี้พอ
เลย
แล้วก็นี่ทีเด็ดใส่น้อยแซบน้อยใส่หลายแซบหลาย
ทำได้เพียงแต่ยอมรับมัน แม้ต้องเจ็บจะยอมเข้าใจ
ใส่ลงไปเลย
คงไม่
เราจะมาใส่น้ำปลากันนี่
แต่สุดท้ายจะห้ามยังไง
ใส่น้ำปลาเป่าฮื้อ
และชีวิตจะห้ามยังไง
เทลงไปเลยจ้าแล้วก็มาคนกัน
ก็ต้องเปลี่ยนไป ไม่ต่างกัน
เวลามาไกลเท่านี้เหลือเกิน ฉัน อ้าวยังไม่มา ขอบใจนะที่เคยมีกัน
มันถึงเวลายอมรับความจริง
เอาเข้าเรื่องเข้าเรื่อง รอให้มันเปื่อยนะคะทุกคน
แล้วเมื่อใดเจ้านี้
ที่จริงมันต้องมีใบโหระพานะพี่ๆใส่ให้เพื่อมันหอมแล้วก็สวยงามแต่ไม่เป็นไรเราลืมซื้อมา
เท่า เมื่อชีวิตคือความเปลี่ยนไป
เราใส่เลือดกันเลย
สุดท้ายก็ต้องจากกัน
ปึ๊บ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 
เท่านั้นเอง
ว้ายน่ากินมาก คนเบาๆนะคะ เดี๋ยวมันเละ ว้ายน่ากินมาก
แต่จากกัน
หอมมาก
เท่านั้นเอ
หอมมากจ้า
งจะเริ่มที่ไหน
ระหว่างรอมันเดือดเข้าที่เรามาจัดจานรอกันเลยดีกว่า
ดี ฉันไม่รู้จะไปทางไหนดี
มา พูดแล้วก็ไม่ต้องรีรอนะทุกคน
ให้มันลบภาพเธอคนนี้ ไป
จะเชส
จากใจ จะกินจะเดินจะนอนก็ไม่หายให้มันลบเรื่องราวเมื่อมองไปเห็นภาพทาง
แล้วแต่คนชอบนะทุกคน ดู อืม
ฉากสุดท้าย
ต้องตักมาให้มันหมด
ถ่ายคู่กัน ฉันมัน
ว้ายน่ากินมาก
มีแต่จะร้องไห้
น้ำนิดหน่อย
มองไปเห็นเสื้อสีแดง ที่เราซื้อใจคู่กัน
มา นี่
น้ำตาฉัน
ของแท้ มา
มันก็
เริ่มรับไปอินกันเลย
ไหล จากวันที่เธอทิ้งไป
เดี๋ยวขอขอชิมก่อนนะ
ไม่นานแค่ไหนก็แล้ว จะมีใครสักคนไหม
โอ้ ว้าว
มาช่วยชุบฉันจากฝันร้ายๆ
อร่อย ร้อนอร่อย
ภาพจำที่ลืมไม่ได้
อร่อย
ช่วยหายไป จากที่ตรงนี
อืม้ ร้อน โอเค เพลงยังไม่มาเหรอ
โอ้
แบบ
อาทิตย์ลงนี้ จะมีสักวิธีไหมที่เธอทิ้งไป
อร่อยมาก พริกแกงอะความพริกแกงมันออกแบบเค็มนิดๆหวานหน่อยๆแล้วก็แบบ
ไม่นานแค่ไหนก็ไม่ลืมสักที
กลิ่นน้ำปลาของน้ำปลามัน
จะมีใครสักคนไหม
perfect ไปทำตามกันเลยทุกคน
มาช่วยฉุดฉันจากฝันลายๆภาพจำที่ลืมไม่ได้
ขออีกคำ คลิปหน้าอยากให้ทำเมนูอะไร request เข้ามากันได้เลยทุกคน
อย่าลืมไปสั่งครีมผิวขาวเอ็มไว้กันนะคะพี่ๆบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย